Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday just
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เนื่องในวันเกิดของคุณสารัชอยู่เย็นกัปตันทีมชาติไทย ขอเชิญหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวคำอวยพรหน่อยครับ
ก็ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับก็ขอให้สารัชอยู่เย็นนะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ เนื่องจากช่วงนี้มาเป็นกัปตันทีมทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ด้วยก็ขอให้พาน้องๆเพื่อนๆนำทีมไปสู่ แชมป์นะครับและประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะครับ
โอเคนะเดี๋ยว นะก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดตังนะก็พวกเราพี่ๆทุกคนนะครับก็ ขออวยพรให้ตังประสบในความสุขความเจริญแล้วก็พาทีมซีเกมนะไปถึงฝั่งฝันก็จะได้แชมป์นะครับพวกเราพี่ๆน้องๆทุกคนก็จะให้กำลังใจพี่โอมีอะไรไหม
ขอให้เอาเหรียญทองกลับมาให้คนไทย ช่วย
Happy birthday.